เมื่อโชคชะตาหักหลังจากการให้คำทำนายเลขเด็ดแต่ใครจะรู้ว่าท้ายที่สุดกลับมีเรื่องน่าอัศจรรย์รอคอย ในโลกของการเสี่ยงโชคด้วยสลากกินแบ่งรัฐบาลมีชื่อหนึ่งที่กลายเป็นตำนานและได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าแม่แห่งการทำนายตัวเลขที่ผู้คนรอคอยฟังคำทำนายก่อนการออกรางวัลทุกครั้งนั่นคือฮาย อาภาพรนครสวรรค์นักร้องเพลงลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงมายาวนาน ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงใหม่ในฐานะผู้ให้คำแนะนำหมายเลขนำโชคแก่สาวกคอหวยทั่วประเทศ หลังจากการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2568 เสร็จสิ้นลงภาพที่น่าสนใจและเป็นที่พูดถึงก็ได้ปรากฏขึ้นเมื่อฮาย อาภาพรได้แชร์ภาพตัวเองที่กำลังนอนราบลงบนกองใบลอตเตอรี่จำนวนมากมายซึ่งดูเหมือนจะสะท้อนถึงความรู้สึกผิดหวังหรือเหนื่อยล้าหลังจากการรอผลลัพธ์ ข้อความสั้นๆที่เธอเขียนไว้นั้นเต็มไปด้วยอารมณ์ขันแต่ก็แฝงไว้ด้วยความเศร้าสภาพหลังหวยออกคุณหญิงหายตัวไป เรียกอีเหมือนเดิมนะประโยคนี้สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงสถานะจากการเป็นที่เคารพนับถือกลับสู่ความเป็นปกติธรรมดา แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวกลับกลายเป็นน่าสนใจ ไม่นานหลังจากนั้นบรรยากาศของความผิดหวังก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อฮาย อาภาพรได้ตรวจสอบใบลอตเตอรี่ของตัวเองอย่างละเอียดและพบว่าเธอได้รับรางวัลเลขหน้า3ตัวคือหมายเลข 740-4 ใบด้วยกันความดีใจและความโล่งใจจึงแทนที่ความเศร้าโศกที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ การคิดเฮเสียใหม่ของเธอถูกสื่อสารผ่านข้อความที่เขียนทิ้งท้ายต่อลมหายใจได้เฮือกหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกผ่อนคลายและความสุขเล็กๆที่ได้รับจากรางวัลนี้ แต่ที่น่าสนใจคือเหตุการณ์นี้กลับทำให้เกิดคำถามที่น่าคิด การที่ผู้ให้คำทำนายเลขเด็ดกลับได้รับรางวัลด้วยตัวเองนั่นเป็นเรื่องปกติหรือเป็นเพียงความบังเอิญบางคนอาจมองว่าเป็นการพิสูจน์ความสามารถในการทำนายแต่บางคนอาจเห็นว่าเป็นเพียงโชคชะตาธรรมดาซึ่งใครๆก็อาจได้รับได้ การที่ฮาย อาภาพรได้รับรางวัลในครั้งนี้จะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือในการให้คำทำนายของเธอในอนาคตหรือไม่และที่สำคัญคือผู้ที่ติดตามคำทำนายของเธอจะยังคงใส่ใจและเชื่อมั่นในคำแนะนำเหล่านั้นต่อไปหรือไม่ เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของโลกการเสี่ยงโชคที่บางครั้งผู้ให้คำแนะนำก็กลายเป็นผู้รับโชคด้วยเช่นกันคุณคิดว่าการที่ผู้ทำนายได้รับรางวัลด้วยตัวเองมันเป็นสิ่งที่เพิ่มความน่าเชื่อถือหรือกลับทำให้เกิดข้อสงสัยมากกว่ามาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย